เศรษฐกิจ
อันนี้เป็นอะไรที่ตะกี้เราก็คุยกันไป
แล้วก็คุยกันไป
เศรษฐกิจเนี่ยมันจะผูกกับหลักๆก็คือหุ้น
ถูกต้องครับผม
เป็นยังไงบ้างฮะช่วงนี้
กัดฟันมากเลย <laughs> คือถ้าสมมติว่าใครไม่รู้ก็คือเอ่อผมคิดว่าคนสมัยนี้น่าจะน่าจะน่าจะยึดติด ไม่ใช่ยึดติดผู้ผิด เอ่อเข้าใกล้กับหุ้นมากกว่าคนสมัยก่อน ถ้าอย่างเป็นในรุ่นพี่ผมอย่างเงี้ยเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
อ่า
พี่ชายผมอ่ะเขาจะถูกสอนมาจากคุณพ่อเลยว่า หุ้นเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันลูก
เออ
หุ้นเนี่ยเหมือนเหมือนพนันละ
เออ
เล่นแล้วเจ็บตายกันมาเยอะแล้ว พี่ผมก็ลองเล่นหุ้นดู เพราะว่าด้วยความที่เรียนคณะเดียวกับพี่บริหารธุรกิจ แต่พี่ผมเรียน
อ่า
real estate
อืม
เรียนอสังหาริมทรัพย์ มันก็จะมีสอนหุ้นด้วย ก็ลองไปเล่นดู
ลองวิชาลองวิชา
ลองวิชามันร้อน
เออของมันร้อน
มันแตก <laughs> มันแตกน่ะแล้วผม
<laughs> ของมันร้อนมันก็ลวก
มัน มันจำได้เลยว่าตอนนั้นพี่ผมเพิ่งอยู่ประมาณอยู่ปีสี่
เออ
ตอนนั้นผมอยู่ประมาณมห้าเองมั้ง แล้วผมก็ก็รู้
อืม
คือเด็กสมัยใหม่อ่ะ แล้วเด็กเด็กเด็กในช่วงนั้นอ่ะ มันเข้าใกล้สื่อมากกว่าปกติ
เออ
แล้วคือเราก็รู้จักสิ่งที่เรียกว่าหุ้น ผมก็จำได้ว่าผมเคยพูดคำว่าหุ้นกับพี่ผมอ่ะตอนประมาณแบบมห้ามหกนี่แหละ
อืม อืม
แบบพี่ผมแบบมันถามว่าเอ้ยอนาคตจะไปทำอะไรอย่างเงี้ย ฮะพี่ฮะ อยากเล่นหุ้นนะ อย่าเล่นหุ้น อย่าพูดคำว่าหุ้นให้พี่ได้ยินอีก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตบปากนะถ้าพวกกูจะตบปากนะ
แบ็คแฮนด์หน้ามึงอ่ะพี่เคยไปเล่นแล้วนี่กูเรียนบริหารธุรกิจนะยังไปไม่รอดเลยมึงมันเสี่ยงเชื่อพี่เอาเงินไปทิ้งเปล่าๆมึงเก็บเงินไปลงทุนไปซื้อบ้านดีกว่าเนี่ยกูถึงเรียนอสังหาเนี่ยอยากซื้อบ้านมาบอกกูเดี๋ยวกูซื้อบ้านเนี่ยเก็งที่กำไรไว้ให้
เออ อืม คำถามคือแล้วเราได้ฟังพี่ไหม
ฟัง
ฟัง
ผมไม่ยุ่งกับหุ้นหุ้นมานานมาก
ไม่แตะเลย
ใช่จนกระทั่งมาเจอคนที่แบบเขาเขาไปถึงหุ้นแล้วไงพี่เออเราแบบเราเรามาอยู่ในสถานที่ที่มีคนมีความรู้เรื่องหุ้นปุ๊บเขาให้ความรู้เราก็เลยแบบอ๋อไม่ใช่พี่กูโง่
เออ
<laughs> เดี๋ยวพี่ดูอยู่แล้วกำหมัดแน่แล้ว คือ
<laughs>
มันเอ่อเป็นความเป็นความหวังนะพูดถึงแล้ว
อืม
หุ้นเนี่ยเป็นความเป็นความหวังและความฝันของของใครหลายคน
อืม
นะครับแบบมันเป็นสิ่งที่ เป็นไม่กี่อย่างที่สามารถพูดได้ว่าเป็น passive income นอกจากอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องไปขายวิญญาณไก่เพชรอ่ะอันนี้ไม่ต้องขายวิญญาณให้เพชรแต่อาจจะต้องขายวิญญาณให้ตลาดหลักทรัพย์
<laughs>
<laughs> คือมันเป็นสิ่งที่สามารถมอบ passive income ให้คนได้ซึ่งคนสมัยก่อนด้วยความที่เขาถูกส่งทอดความคิดเหมือนพี่ผมกับพ่ออย่างเงี้ยเขาก็จะกลัวไม่กล้ายุ่งแต่คนที่เข้าใจขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะมันรู้ว่าวิธีการเล่นที่ถูกต้องมันคืออะไร
อืม อืม มันมีหลักการของมันอยู่
มันมีหลักการของมันอยู่ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาพูดเรื่องหุ้น
อ่า
ใช่ปัจจัยก็คือหลักการกลไกตลาดง่ายๆที่สามารถพูดได้แบบเหมือน supply demand นะพี่
เออ
เรื่องเอ่อเรื่องของแบบ panic sell
อ่า
ความกังวลอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่ก่อให้เกิดการขายเทขายหุ้นจำนวนมากอย่างเงี้ยทำให้แบบตลาดแม่งล้มมาเหมือนกับเอ่อถ้าจะบอกเป็นสินค้าก็เหมือน
ใช่
ขายครีม สมมุติว่าเป็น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 ขายครีม
อ่า
แล้วทุกคนนะต้องต้องมาซื้อครีม ซื้อครีมอันเนี้ยซื้อกันไปคนละอันสองอันสองอันขายดีมาก พอเห็นคนเห็นว่าขายดีก็มาซื้อครีมอันนี้อีกทุกคนก็ซื้อครีมกันไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วอยู่วันหนึ่งแม่งเกิดแบบมีคนแพ้แพ้สิวขึ้นมาคนเดียว ทุกคนก็เอาครีมมาคืนร้านหมดเลย
เออ เออ
แล้วก็กลายเป็นว่าสินค้าแม่งล้นตลาดอย่างนั้นอ่ะ
ก็ครีมก็ไม่มีมูลค่าเลย
ใช่ครีมแม่งก็มีมูลค่าราคาตก
ราคาตก
เราสามารถแบบพูดอธิบายง่ายๆอย่างนี้กับ
อืม
panic panic sell คือมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นก็คือว่า
เมื่อสองสามวันที่ผ่านมา
อาทิตย์แล้ว
อ่าเป็น
ตั้งแต่โควิดนะครับเพราะว่ามันมีสถานการณ์หลายอย่างที่ทำให้เศรษฐกิจมันชะลอตัว
อ่า อืม
ทั้งไอตัว ไอโรคภัยไข้เจ็บด้วย แล้วก็ไอตัว น้ำมันนะครับที่ซาอุเขาดิวกับรัสเซียมีปัญหาไอโอเปกที่เขาพูดเรื่องน้ำมันอะไรก็แล้วแต่ราคาน้ำมันมันลงปุ๊บ
อืม อืม
แม่งเลยส่งผลกระทบต่อตลาดบ้านเรา เพราะว่าไอหุ้นบ้านเราก็เป็นหุ้นน้ำมันด้วยหลายที่หลายหลายหลายตัว
อืม
พอเสร็จปุ๊บตลาดมัน down ทุกคนแม่งก็เลย
อืม
panic panic กับ panic จัด แล้วตลาดบ้านตลาดบ้านอื่นเขาก็ panic ด้วย
อืม
คือตลาดเอเชียลงหมด ตลาดของดาวโจนส์ของอเมริกาก็ลง
อืม
คนแม่งก็เลยแบบทั้งที่จริง ๆ แล้วถ้าดูมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับเราขนาดนั้น แต่คนเกิดความกังวลแล้ว
อืม ทุกคนก็เลยขาย
ว่าแม่งว่าแม่งจะตกขาย
พอขายปุ๊บราคาก็ลงรัวๆเพราะว่า supply มันเยอะ
ลงรัวๆ ถูกต้อง
แต่ไม่มี demand
แล้วผมก็รู้อยู่แล้ว
ตามหลักเศรษฐศาสตร์แบบ basic เลย
คิดคิดง่ายๆคือเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้น
อ่า
แต่เราก็เพ่น
แต่เราก็ไม่สามารถควบคุม
แต่เราก็ก็แตก
ความกังวลในใจได้
ใช่คือมันเกิดความกังวลที่ก่อขึ้นในใจฉันจริงๆมันแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆด้วยทั้งที่แบบบางทีเราก็รู้อยู่แล้วอ่ะผมคิดว่าคนหลายๆคนน่ะที่แบบเทขายหุ้นกันไปในสองสามวันน่ะก็รู้ว่ามันจะลงอ่ะ
อืม เออ
แล้วก็แต่ก็แต่ก็เทอ่ะเพราะด้วยความที่แบบเราเราเรา
เออ
panic แล้วอ่ะ
คืออาการออกไหมแบบเหงื่อแตกมือแบบว่าเปียก
แล้ว ผมเรียนอยู่ อ่ะผมจะเล่าให้ฟังอาการ ทั้งที่แบบเราเรียนรู้สิ่งนี้มา
เออ
เราเรียนรู้ว่ามันจะมีการ panic sell ขึ้น
เออ
มันเป็นสิ่งที่เราต้องกังวลและและและจับตาดูอยู่ห่างๆมันคือการเรียนรู้ที่เราสามารถทำได้ว่าอ๋อนี่คือ panic sell
อืม
เราก็นั่งรอดู แต่เราก็มีหุ้นของเราด้วย
เออ
นะครับที่แบบเราพยายามจะไม่แตะต้องมันเลย เราพยายามผู้เชี่ยวชาญบอกว่าซื้อแล้วเก็บไว้ เรากอดไว้
เออซื้อซื้อแล้วแบบอย่าปล่อยนะ
อ่า เรากอดกองไว้ตอนเช้า
อันนี้ลงก็เรื่องของมันเดี๋ยวมันขึ้น
บอกบอกให้ซื้อตอน panic sell แล้วด้วย
เออ
หุ้นลงมาแล้วด้วยบอกให้ซื้อตอนถูกๆเลย
เออ
ชาวบ้าน panic คือเราซื้อ
เออ
โกยไว้
อย่าไปกลัว
อย่าไปกลัว
ซื้อไว้เดี๋ยวมันขึ้นแน่นอน
เฮ้ย ราคามันตกอ่ะเดี๋ยวซื้อไว้
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่ควรจะเป็น
เดี๋ยวมันก็ขึ้น สิ่งที่ควรจะเป็น
และในความเป็นจริง
สิ่งสิ่ง สิ่งที่ฉันคิด ความเป็นจริงกำลังเรียนอยู่เลย
<laughs> สิ่ง เรียลิตี้
ผม ผมกำลังเรียนอยู่ตอนคาบเช้าเก้าโมงนั่งอยู่อาจารย์สอนอะไรไปไม่รู้
อืม
ผมก็เปิดเข้ามาดู เฮ้ย วันนี้แม่งลงแน่ๆเลยวะเชี่ย ได้เวลาที่จะต้องซื้อแบบที่พี่โลบอกก็สินะ นั่งกดรอดูอยู่สักพัก เออป้าบตลาดลง เชี่ยเฮ้ยแม่โหลงขนาดนี้ได้ไงวะเนี่ย ไอสัตว์แย่แล้วไม่ต้องลงหนักกว่านี้แน่เลย ขาย
คือลงมาแล้วด้วยซื้อ Advance ที่เท่าไหร่นะ
เอ่อเอ่อเซตมาที่ร้อยเจ็ดห้าพี่
เออลงมาลิฟต์เลยลงมาจากสองร้อยกว่าลงมา
ลงมาเหลือร้อยห้าแปด
ร้อยเจ็ดเออร้อยเจ็ดห้าบอกร้อยเจ็ดห้าลงมาลึกแล้วซื้อซื้อเสร็จปุ๊บยังไงต่อ
ซื้อ ลงมาเหลือร้อยห้าแปดคือเราคาดไว้ว่ามันน่าจะเหลือประมาณร้อยเจ็ดสิบ
ตกใจ
เออ
ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยหกสิบอย่างเงี้ยไม่น่ากลัวแล้วเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมาไม่มีอะไรน่ากลัว
แล้วเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นไป แล้วเดี๋ยวไปขายตอนร้อยเก้าสิบสอง
เออ
ไม่สั่น
ร้อย
แล้วโอเคทนได้ลงไปอีกสองบาทเหลือร้อยห้าแปดเกิดอะไรขึ้น
กลัว เหลือร้อยห้าแปด panic ทันทีเชี่ยร้อยห้าแปดบ้าปะเนี่ยไอสัตว์ตลาดพัง
เดี๋ยวแม่งลงต่ออีกแน่
เรากำลังจะตายกันหมดล่มสลายและไอ้เหี้ยเศรษฐกิจไทยล่มสลายมึงเชื่อกูเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคนฆ่าตัวตายจบแล้วจบแล้วประเทศเราจบแล้วพ่อกูตกงานแน่เลยเหี้ยไม่ทันแล้วทำไมขายตอนนี้แม่งต้องตกหนักกว่านี้แน่เลยขาย
สรุปคือคนฆ่าตัวตาย
แม่งขึ้นกลับมาร้อยแปดสิบ
นั่งอยู่นี่
คือคนฆ่าตัวตายคือกูนี่แหละ ไอสิ่งที่เราทำตอนแรกก็ถูกแล้ว
ใช่ไหมลงลงมาลึกมากแล้ววันนี้ panic แล้วบอกให้ทำอะไร
ซื้อพี่
แล้วทำอะไร
ซื้อซื้อแล้ว
ขายพี่
เย้
ซื้อแล้วกอดเอาไว้
ซื้อแล้วกอดเอาไว้มึงเชื่อกูเดี๋ยวมันก็ขึ้น ขาย ขาดทุนไปเอาว่าหลักหมื่นแล้วกันฮะพูดว่าเป็นหลักหมื่นเนี่ยคือตัวอย่างของแบบความกังวลที่เกิดขึ้นฉะนั้นจริงๆผลกระทบไม่ได้หนักขนาดนั้นแต่มันคือความกังวล
อืม เออ
ที่แบบทำให้คนต้องหยิบออกมาขายหยิบของที่จริงๆมันยังไม่เสียด้วยซ้ำ
อันนี้คือกังวลเกินเหตุ
เกินเหตุดิพี่
ในในเคสของไนท์
เกินเหตุดิ
มาฟังฟังเคสของพี่บ้างไหม
ยังไงพี่
คือเคสของพี่อ่ะ มันเอาจริงๆนะเกิดมาพี่ไม่เคยเล่นหุ้นเลย
อืม
พี่เริ่มเล่นหุ้นแค่ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่โอนเงินเข้าไปในพอร์ตหุ้นห้าหมื่น
อ่า อ่า
แล้วพี่ก็ซื้อตัวหนึ่ง ซื้อไปเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วตอนมันลงมาสองวันเนี่ย ติดลบอยู่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบสี่สิบเปอร์เซ็นต์มันทำให้พี่รู้ตัวเลยเว้ยว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้เลย
อืม อ
คือพี่เปิดืมาแบบติดลบสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แบบวางมือถือแล้วก็เล่นเกมต่อ
ม
ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
เชี่ย ไม่เป็นสิ่งที่พูดง่ายทำยากมากนะ
มันมันเลยตรงกันข้ามกันเลยจนจนตอนนี้พี่ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเราเราไม่กังวล
เออ มากเกินไปหรือเปล่า
มากเกินไปหรือเปล่า เออ
มันมีแบบขอบเขตอยู่แต่คือแบบเนี่ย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 เป็นเป็นอะไรที่ดีเพราะแบบความ panic อย่างเงี้ยไม่ได้เกิดกับทุกคนซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะพี่ที่มันไม่เกิดขึ้นกับพี่
เออ
จะบอกว่าพี่ไม่ใส่ใจกับเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่แต่เพียงแต่ว่าพี่มี
เออ
mindset อะไรสักอย่างในหัวหรือเปล่าที่แบบเออ
คือคือส่วนหนึ่งอ่ะใช่ส่วนหนึ่งพี่มั่นใจว่าแบบ เฮ้ย มันน่าจะกลับขึ้นไปคือต่อให้ไม่ได้กลับขึ้นไปจนเราเท่าทุนหรือกำไรอ่ะ
อ่ะอ่ะ
แต่ว่ามันไม่น่าจะ ขาดทุนเกินแบบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อ่ะ
พี่เลยไม่ซีเรียสแล้วแบบในหัวพี่อ่ะพี่คิดว่าแบบ คือพี่ก็อยู่ในวงการเนี้ยต่อให้ไม่เคยเล่นอ่ะแต่พี่เคยไปคุยกับเพื่อนๆหลายคนพี่ไม่รู้ว่าเขาแบบมีความรู้อะไรยังไงมากน้อยแค่ไหนแต่พอมันคุยกับหลายๆคนเราก็แบบเฮ้ยมันน่าจะมีความจริงบางส่วนบ้างล่ะแล้วก็ได้ข้อสรุปมาว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบเชี่ยวชาญอะไรมากมายอ่ะเราซื้อแล้วเราเก็บยาวๆปล่อยให้แบบไซเคิลพวกนี้มันผ่านไปอ่ะ แล้วสุดท้ายเราก็จะกำไรแต่แบบกำไรนิดเดียวเหมือนว่าไม่ได้หวังจะรวยจากหุ้นแต่ว่า
มันก็จะนั่นขึ้นมา
เรียกว่า เก็บสะสมทรัพย์ประมาณนั้นมากกว่าในหุ้น
สาธุพี่
ก็ก็เลยกะว่าแบบซื้อแล้วก็ปล่อยไว้
จังจังหวะนี้คืออยากถูขาพี่เผื่อมันจะมีเลขหุ้นโผล่มา
นานๆเลย แต่แต่อันนี้คือแบบว่าเราก็อยากลองเพราะว่า
เออ
เราก็ลงแค่แบบส่วนหนึ่งของรายได้เราไงเหมือนแบบอยากลองดูด้วยเออเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพี่ว่าทฤษฎีมันก็เท่านั้นอ่ะเราก็ต้องลองปฏิบัติ
เข้าใจพี่เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ก็เลยแบบตอนนี้ลองลองดู
รู้ไหมตอนแรกผมเป็นแบบพี่นะแต่คือเราเรารู้นิสัยตัวเองอยู่แล้วว่าเราเป็นคนที่
อืม
overreacting แบบว่าเรามีอารมณ์กับอินกับหลายๆอย่างเยอะพออินกับอะไรเราก็จะใส่อารมณ์กับตรงนั้นสุดคือพี่รู้ป่ะตอนที่แบบผมอะเล่นหุ้นตั้งแต่วันที่เราคุยกันนานแล้วอะตอนนั้นที่คุยกับพี่ศีลเรื่องหุ้นหุ้นหมูที่พี่ซื้อ
อืม เออ อืม อืม
ที เอฟจี
เออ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 
นะแล้วผมก็เริ่มเล่นตั้งแต่วันนั้นเลยเล่นไปเรื่อยศึกษาอ่านหนังสือ
เออ
แล้วก็แบบนั่งดูอ่านหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเผื่อว่าเก็บเป็นความรู้ว่าแบบสักวันเราจะมี passive income แล้วแบบตอนนี้เพชรบอกว่าไอ้นายมึงอยากเป็น passive income กูมี passive income แล้วไอ้เพชรได้ไงวะไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ทำงานกับกูกูเล่นหุ้นเพื่อนเหี้ยเทพว่ะ คือเราอยากได้ feel นั้นแบบเฮ้ยกูแบบกูก็ทำได้เว้ย passive income อยากลองรู้อยากลองสัมผัสสิ่งนี้ดูอ่ะเลยแบบลองศึกษาดูจริงๆแบบเป็นอะไรที่ว่างๆคือด้วยความที่แบบชอบอ่านหนังสือในเวลาว่างอยู่แล้วแค่เปลี่ยนจากหนังสือที่เป็นหนังสือสงครามผมชอบอ่านหนังสือพวกแบบ
อืม เออ
thirty second มาเอ่อ thirty second Rome มันจะมีหนังสืออย่างนี้อยู่พี่แบบสามสิบวินาทีสู่โรมคือแบบเป็นหนังสือเรื่องเรื่องอ่านมาเล่มหน้าหนึ่งอ่ะคือเขาเขาตีว่าหน้าหนึ่งอ่านสามสิบวิอ่ะแล้วเกี่ยวกับสงครามสามสิบนาทีสงครามคาเทจสามสิบนาทีสงคราม
อืม เออ เออ
Teutoburg Forest อย่างนั้นน่ะ
เออ
แล้วนั่งอ่านไปเรื่อยผมก็เปลี่ยนหนังสือพวกนี้เก็บใส่ shelf แล้วก็เอาหนังสือหุ้นมาอ่านแค่นึง
เออ
แล้วก็ลองเล่นก่อนหน้าที่แบบไม่ได้เล่นจริงจังอ่ะเป็นแบบพี่เลย
อืม
แบบอืมไม่ซีเรียสแต่พออินเข้ามาเท่านั้นแหละผมรู้สึกตัวเองเลย
อืม
feel เหมือนตอนเล่น Dota บัตร eBay กับพี่อ่ะ
เออ
อย่างนั้นนะ
กูเสียเงินกูเสียเงิน
ขาดทุนแล้ว เอาปืนมายิงกู ยิงกูตรงนี้เลย มันเป็นอย่างนั้นเลยพี่อาทิตย์ที่ผ่านมาผมแบบเฮ้ยจริงจังละ
อืม
อยากลองเลยอยากศึกษากลไกตลาดไอ้เหี้ย saving ทั้ง saving ทั้งหมดที่มีอ่ะ
เออ
ผมเอาเอาผมเอา budget เกลี่ยลงหมดเลย
เออ
เกลี่ยใส่ลงแบบลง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 แล้วแบบแม่งเครียดมากเว้ยเนี่ยความกังวลที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเรามาก่อนเลยผมมั่นใจว่าผมผมเป็นคนประเภทแบบไม่ได้กังวลอะไรเลยอ่ะแบบไม่ค่อยกังวลอะไรเพ้อเจ้อความกังวลของผมเป็นความกังวลระยะสั้นมาก
เออ อืม
ความกังวลแบบว่าเอ้ยไอ้เหี้ยกลัวว่าแบบแฟนจะโกรธวันนี้กลัวแมวหิวลืมให้ข้าววะวะไอ้เหี้ยวันนี้นัดใครไว้เปล่าวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยนัดพี่บ่วงไว้ลืมไม่ทันอีกแล้วกู
เออ เออ
แต่ความกังวลมันจะเป็นความกังวลแบบสั้นๆง่ายๆอย่างเงี้ย short term
อ่า short term short term
ไม่เคยกังวลอะไร long term เลยผมไม่ได้กลัวเรื่องอนาคตคือมันเพราะว่าบ้านผมอะถูกสอนมาว่าแบบเออยังไงก็ได้ขอให้ไม่ตายข้างถนนก็พอแล้วเราก็มั่นใจว่าเรามี
อืม
skill ที่จะจะทำให้เราไม่ตายข้างถนนอะยังไงก็แล้วแต่กูจะไม่ตายข้างถนนต่อให้ไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ผมก็จะหาวิธีที่จะไม่ให้ตัวเองต้องนอนข้างถนนให้ได้
เออ
เป็นกรรมกรกูก็เป็นได้กูไม่ซีเรียสเลยผมไม่กลัวที่จะต้องไปแบบนั่งแบบขี้ข้างทางเงี้ย no problem
อืม
มันก็เลยแบบไม่เคยกังวลอะไรหลักๆมาก่อนไม่ได้อยากมีชีวิตหรูหราอะไรมากมายแต่อันนี้คือมันเป็นความอยากที่จะมี
เออ
passive income ไงว่าแบบเฮ้ยที่มันทำได้จริงด้วยว่ะเราเลยไปอินกับมัน
เออ
Dota ทูบัตร eBay เลยพี่ ชีวิตจริงบัตรตลาดหุ้น
ไม่แต่ว่าพี่ว่าเรื่องเงินอย่างเงี้ยคือ พี่ว่าเรา ค่อยๆเพิ่มระดับหรือจำนวนเงินขึ้นไปได้นะเกี่ยวกับว่าความสามารถในการรับความเสี่ยงอ่ะคืออันเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่พี่ผ่านมากับตัวเองเลยคือเหมือนเมื่อก่อนเวลาพี่เล่นไพ่กับเพื่อนเงี้ย
อืม อืม
เล่นกันแบบสิบยี่สิบก็จะตื่นเต้นแล้วจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าเสียอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็จะรู้สึกแบบไม่ได้วะทำไมกูเสียเยอะจังวะแต่พอมันเหมือนมันเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่า อ่า
สิบยี่สิบอ่ะมันก็จะแบบไม่รู้สึกอะไรละแบบรู้สึกไม่สนุกอ่ะไม่อยากเล่นเวลาจะเล่นกับเพื่อนก็เพิ่มแบบสี่สิบได้ไหมห้าสิบได้ไหม
อ่า ค่อยๆใช่ไหมพี่
อ่ะมันค่อยๆเพิ่มระดับจนแบบว่าหลังๆมาเนี่ยเฮ้ย สี่ห้าร้อยได้ไหมพันหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องของการพนันแต่ว่าถ้าสมมุติเราแปลจากการพนันมาเป็นเรื่องของการลงทุนอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแบบว่าเราใช้ตรงนี้ในการฝึกได้แบบสมมุติว่าตอนเนี้ยเออตอนนี้เรารู้สึกว่าเราลงทุนสักแบบสองสามแสนอ่ะเอ้ยเราเรารับความเสี่ยงไม่ไหวว่ะ
อืมฝึกความอดทน อ่า
เวลามันลงเรารู้สึกแย่เราอาจจะแบบเฮ้ยลองปรับลดระดับลงมาก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะทุกๆคนมันก็ต้องผ่านขั้นตอนการเรียนรู้ เหมือนกันหมดอ่ะมันไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆเราจะเก่งได้เลยหรืออยู่ๆเราจะสามารถรับความเสี่ยงในระดับสูงได้เลยอ่ะเออคือต่อให้เราเห็นคนอื่นเขารับได้อ่ะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะรับได้เราก็แบบสามารถฝึกไปได้ตรงเนี้ย
อ่า อ่า
ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่ากับจำนวนเงินจำนวนนี้เรากังวลมากเกินไปนะ
พี่ สุดยอดเลยพี่
ทำไม <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดหัวข้อใหม่ได้เมื่อกี้เลย
หัวข้ออะไร
หัวข้อเรื่องแบบ
จดจดเอาไว้จดไว้
<laughs> คือแบบ ตอนแรกอะรู้ป่ะพี่ผมมองพี่อะผมนึกถึงพี่ชายผมเลยนะ
<laughs> เออ
ผมถึงได้แบบว่าเออนับถือพี่มากๆเพราะว่าแบบพี่ feel เหมือนพี่แบบนึกผมนึกถึงพี่ชายแต่ว่าพี่ชายผมไม่ได้อยู่ด้วยกันบ่อยๆไงพออยู่กับพี่บ่อยๆก็เลยรู้สึกนึกถึงตอนที่อยู่กับ
อืม
พี่ชายตอนที่สมัยวัยเด็กๆหน่อยเพราะตอนนี้พี่ผมเขาทำงานแบบเลี้ยงลูกไปแล้วไงก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอ่อ
เออ
คือผมมองว่าผมกับพี่อะเวลาเล่นอะไรจะเล่นเหมือนกันตรงเนี้ยที่ผมมองว่าผมกับพี่เหมือนกันเวลาเล่นอะไรอ่ะคือลักเหตุผลของการลงเล่นอ่ะมันจะคล้ายๆกันเหมือนกันที่เราไปลง
เออ
Factory ใน Tarkov อ่ะ
เออ
เราลงเพราะว่าแบบว่าคือบางคนบอกว่าเออไปเฮี้ยมึงลงงี้เมื่อไหร่มึงจะรวยแต่คือเราไม่ได้อยากจะรวยไง
ความตื่นเต้น เออไปหาเงินเดเออ
คืออันนี้คือเราอยากจะไปต่อสู้เพราะมันเป็นเกมยิงกันอ่ะเราก็อยากยิงกัน
ใครจะไปสนใจเรื่องเงินเราสนใจเรื่องการยิง
เออ แบบแบบบางทีเหตุผลหลายอย่างในการเลือกกินหรืออะไรเงี้ยหรือแบบเลือกไปร้านนั้นๆอ่ะของพี่กับผมมันคล้ายกันแต่เวลามันเกิดเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อืม จะ react ต่างกัน
เออพี่กับผมรับมือแบบโคตรต่างกันเลย
<laughs> เออ
สำหรับผมมันมีแค่แบบ go big กับ go home อ่ะ
อืม
คือถ้าสมมุติว่าไม่เล่นก็คือไม่เล่นแต่ถ้าเล่นก็คือต้องตายไปข้างหนึ่ง
เออ
มันมันกับเกมหรือกับอะไรมันก็เหมือนกันอ่ะคือถ้าไม่เล่นก็คือผมไม่ได้คิดจะเล่นอ่ะแบบบางคนแบบอ่ะอย่างมีคน
อืม
recommend เกมมาอย่างเงี้ยผมไม่เล่นก็คือไม่เล่นเพราะถ้าเล่นแล้วคือกูต้องเข้าไปอยู่ในเกมนั้นให้ได้มันต้องต้องต้องเล่นเลยอ่ะ
อืม
เกม is my life now อ่ะ
อินเข้าไปอ่ะ
เออมันอินเข้าไปมันทำให้แบบพอเวลาเกิดความกังวลแม่งก็เลยแบบ เกิดเยอะ คือเวลาเล่นเกมผมก็กังวลจริงๆล่าสุดเล่นเกมจีบสาวผมยังกังวลจริงๆเลย กังวลว่าแบบเฮ้ยแบบผู้หญิงแม่งจะไม่รักเราปะวะแบบ
อืม
ถ้าเราทำอย่างนี้ตอบถูกปะวะเรามองว่าผู้หญิงคนนี้มีตัวตนจริงๆในหัวเราแล้วอะแบบ
เออ
จีบคนนี้แม่งนี่ใช่เลยถ้าจะเลือกใครสักคนหนึ่งอะมันไม่ใช่เลือกเพราะว่าแบบไอ้เหี้ยเลือกสุ่มๆเฮ้ยเดี๋ยวโหลดมาได้เชี่ยมึงสามารถโหลดโหลดตัวเองอยากจะผู้หญิงคนนึงก็เดี๋ยวถ้าเราเลือกเขาไปแล้วอะเราเลือกแล้วก็ต้องไปสุดทางครับเราต้องรักเขาอย่างนั้นอะคือทางนี้มันเป็นเกมนะความคิดกูคือเนี่ยเมียกูแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยอย่างนั้นนะพี่ แล้วแบบแต่กับกับกับหุ้นก็เหมือนกันมันก็เลยเกิดขึ้นนั่นคือแบบความกังวลที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์การเงินที่เกิดขึ้นเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเซ็ตตก
อืม
ตลาดหุ้นไทยเขาเรียกเซ็ต
อืม
นะฮะแล้วคือจาก หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเมื่อเดือนที่แล้ว
อืม
อาทิตย์ที่แล้วเหลือ หนึ่งพันสองร้อย กว่า
อืม
สองวันที่แล้วเหลือ หนึ่พันหนึ่งร้อย เมื่อวาน หนึ่พันหนึ่งร้อยสิบสี่ วันนี้ตกมาสุดที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ
เก้าร้อย
เก้าร้อยหกสิบ ผมจำไม่ได้
เออเก้าร้อยกว่า
แล้วก็เด้งกลับมาที่ หนึ่พันหนึ่งร้อย เหมือนเดิม
เออ
บวกจากเมื่อวานขึ้นมาอีกนิดหน่อย หนึ่พันหนึ่งร้อยสามสิบ มั้ง
อืม
เอาง่ายๆคือถ้าสมมุติว่า คุณจ่ายเงินลงไปอ่ะเมื่อสองเดือนที่แล้วประมาณแสนหนึ่งอ่ะตอนนี้คุณเงินคุณจะหายไปประมาณ
อืม
สี่หมื่น
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณนั้น
อ่าซึ่งมันก็เป็นสาเหตุว่าทำไมคนเราถึงได้แพนิคกันนะตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับการเงิน
อืม
ทางที่บางจริงแล้วมองจริงก็คือบางทีมันอาจจะ เอออันอันนี้มันก็เรื่องใหญ่นะพี่พูดถึงแล้วคือคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินมันก็เยอะแต่มันขึ้นอยู่กับว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะเราเทลงไปหมดหรือเปล่า
ใช่
ถ้าสมมติว่าเป็นเงินเก็บทั้งชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือเยอะ
ถ้ามันคือสิบเปอร์เซ็นต์ของเราสุดท้ายแล้วมันก็แค่สี่เปอร์เซ็นต์ของเราที่หายไป
อ่า
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้ามันคือร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราก็คือสี่สิบเปอร์เซ็นต์หายไปเลย
ถูกต้อง ก็คือแตกพ่ายนั่นแหละปัจจัยก็คือทำให้ทำไมถึงได้ทำให้เกิดความกังวลความกังวลจากปัจจัยรอบนอกทำให้เกิดการขายแล้วพอเป็นการขายปุ๊บเกิดความกังวลในชีวิตจริงแล้วตอนนี้
เออ เป็นลูปเลยทีนี้
เป็นลูปลูปของความกังวลนั่นคือตัวอย่าง
อันนี้คือเรื่องของเศรษฐกิจ
ที่จะพูดถึง นี่คือเรื่องของเศรษฐกิจ